วันหนึ่งเราเรารู้สึกว่า เราอยากทำเพลงแล้วจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าไปปรึกษาเขาแล้วสุดท้ายเนี่ยเรามีโอกาสได้ไปออกร้องข้ามแพงมันเลยทำให้คนเนี่ยเห็นว่าเราสามารถร้องเพลงได้จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเดินหน้าเรื่องทำเพลงมาตลอดจนถึงวันเนี้ยก็เพลงของตัวเองเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วอะไรเงี้ยอยากให้นนทนนท์มาร้องเพลงเรา มีคนจำภาพได้แหละคือคนก็จำภาพได้ว่าโอบเป็นนักแสดงแต่คืออีกฝั่งนึงอะ ใน part การทำเพลงอะโอบถือว่าโอบใหม่มากเลยนะโอบแบบต้องเริ่มจากศูนย์เลยด้วยซ้ำต่อให้เธออยู่ไกล เท่าไร ระยะทางแค่ไหน Far from moon to Mars เพียงบอกมาฉันพร้อมไปหา สวัสดีครับแฟนๆ ELLE นะครับผมตอนนี้อยู่กับโอบ โอบนิธินะครับผมในช่วง Ask Me Anything ครับผม ก็คงเป็น ปิดเทอมใหญ่หัวใจวาวุ่นมั้งครับ <laughs> ไม่รู้อ่ะคือเรารู้สึกว่าชีวิตคนเรามันมีในหลายรูปแบบหมายถึงว่าหนังเรื่องนั้นนะมันจะถูกเล่าในตั้งแต่ชีวิตวัยรุ่นจนถึงม.ปลายเอ้ยจนถึงคนทำงานเลยอะไรเงี้ยแล้วมันก็จะมีชีวิตความรักหรือว่าชีวิตการใช้ชีวิตการดำเนินชีวิตในหลายรูปแบบอะไรเงี้ยครับประมาณหนึ่ง โอคงกินหมูกระเทียมเพราะว่าเวลาอะไรโอมนึกอะไรไม่ออกสั่งแค่นี้โอ้ยพี่ครับเอาหมูกระเทียมแค่นี้เลยอาจจะแอดบ้างเป็นไข่ดาวสุก search คำว่าอะเวลาคลินิก <laughs> ประเด็นคือเพิ่งกลับมาจากต่างประเทศแล้วทีนี้เนี่ยไม่มีเวลาไปทำหน้าเลยก็เลย search เบอร์โทรแล้วก็แบบเออเขาว่างวันไหนบ้างอะไรอย่างเงี้ย ปีน รั้วบ้านมะปาง เขาไปเซอร์ไพรส์วันเกิดเขา จุดเค้กจริงจังเลยนะ แล้วคือนางก็แบบนอนนอนอยู่บนห้องสุดท้ายแล้วอะพอเราไปเคาะประตูอะนางคิดว่าโจรเว้ยแล้วนางก็แบบเหมือนหยิบของแข็งอะไรสักอย่างมาพร้อมจะตีอะไรเงี้ยสุดท้ายไปเราเปิดเค้กมาอะไรเงี้ยนางก็แบบเฮ้ย ตกใจเธอรู้ปะเนี่ยนึกว่าโจรขึ้นบ้านอะไรเงี้ย อันแรกนะเป็นคนตั้งใจคือโอบจะเป็นคนที่ตั้งใจทำ ในทุกๆขั้นตอนทุกๆ process อะไรเงี้ยอันที่สองเนี่ยก็คงเป็นมีความอดทน ค่อนข้างสูงในระดับหนึ่งเวลาเราเจออะไรอย่างเงี้ยเวลาเราเจอเรื่องที่มันหนักๆอะไรเงี้ยเราจะแบบว่าสามารถอดทนแล้วก็ เอ่อก้าวข้ามผ่านมันไปได้ ก็อีกอันหนึ่งคือคงเป็นความกลัวมั้งครับเวลาโอบทำอะไรอย่างเงี้ย เวลาโอบจะก้าวออกจาก safe zone ของโอบอะโอบจะรู้สึกว่าโอบอะจะมีความกลัวก่อนเป็นอย่างแรกกลัวว่าจะทำมันได้ไหมกลัวว่าจะทำมันออกมาดีไหมแต่สุดท้ายแล้วว่าพอเราได้ไปลองทำมันจริงๆอะเอ่อทุกคนก็จะบอกว่ามันออกมาดีแหละเพราะฉะนั้นอะเราก็เลยมารู้สึกกับตัวเองว่าวันหลังอะอย่าไปกลัวก่อนทุกวันนี้ก็ยังมีความรู้สึกอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้แบบเยอะเท่าเมื่อก่อนแล้วอะไรอย่างเงี้ยครับ โอบอะเคยมีโอกาสที่จะได้ไปทำเพลง demo ตั้งแต่ก่อนโอบจะเข้ามาเป็นนักแสดงด้วยซ้ำคือโอบได้ไปไปร้องเพลง demo มาเรียบร้อยแล้วนะแต่สุดท้ายแล้วตอนนั้นโอบร้องเพลงห่วยมากพอไปถึงท่อนฮุกที่มันเสียงสูงมากๆเราก็เลยลงมาร้องต่ำเว้ย <laughs> แล้วทีเนี้ยคือเขาก็งงว่ามึงร้องเพลงอะไรของมึงวะเขาก็เลยบอกว่าเอองั้นก็คงไม่ผ่านหลังจากนั้นมันเป็นแบบเป็นสิ่งที่เราอยากจะเอาชนะมันให้ได้อะไรเงี้ยเราก็เลยมาฝึกฝนตัวเองด้วยตัวเองเลยนะแบบว่าเปิดหาในเน็ต YouTube ลองร้องไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยวันนึงเราเรารู้สึกว่า เราอยากทำเพลงแล้วจริงๆอะไรเงี้ยเราก็เลยแบบว่าไปปรึกษาเขาแล้วสุดท้ายเนี่ยเรามีโอกาสได้ไปออกร้องข้ามแพงมันเลยทำให้คนเนี่ยเห็นว่าเราสามารถร้องเพลงได้จริงๆอะไรเงี้ยก็เลยแบบว่าเดินหน้าเรื่องทำเพลงมาตลอดจนถึงวันเนี้ยก็เพลงของตัวเองเสร็จเป็นรูปเป็นร่างแล้วอะไรเงี้ย หมายถึงโอชอบ G-Dragon คือโอเคยบินไปดูคอนเสิร์ตเขาที่แบบว่าทั้งที่ไทยแล้วก็ที่เกาหลีอะไรเงี้ยคือชอบไลฟ์สไตล์เขาเพลงของเขาอะไรเงี้ยครับผมถ้าเป็นฝั่งคนไทยเนี่ยเออก็จะเป็นนนทนนท์ถือว่าเป็น inspiration นักร้องที่ดีสำหรับโอมากๆได้ไปดูคอนเสิร์ตเขาแล้วก็รู้สึกว่า โหแม่งเก่งจริงๆร้องเพลงคนเดียวแบบโฮคอนเสิร์ตได้ทั้งคอนเสิร์ตเลยอะไรเงี้ย มันคือการก้าวออกมาจาก safe zone ตัวเอง แล้วก็คือการกล้าที่จะลงทุน ทุกๆคนรู้หมดว่าอุตสาหกรรมการทำเพลงเนี่ยคือถ้าทำแล้วเพลงมันไม่ work เนี่ยมันเหมือนเป็นการโยนเงินลงไปในน้ำอะ โยนปุ๊บมันหายไปกับตาเลยภาพเพลงมันไม่มาหรืออะไรเงี้ยแต่สุดท้ายแล้วเรารู้สึกว่า ถ้าเราไปนั่งคิดแบบนั้นน่ะ มันจะไม่ได้ทำสักทีหนึ่งคือเรารู้สึกว่าการที่เราจะออกไป ทำอะไรใหม่ๆในชีวิตอะ อย่าไปกลัวแล้วก็อย่าไปมีข้อจำกัดมันเยอะโอบเลยรู้สึกว่าเป็นบทเรียนในชีวิตโอบในระดับหนึ่งเลยอะไรเงี้ยครับ อยากให้นนทนนท์มาร้องเพลงเรา <laughs> ไม่รู้จะเป็นไปได้หรือเปล่านะคือถ้าสมมติว่าวันหนึ่ง ถ้ามันเกิดแบบมีความรู้สึกว่า เพลงมันดังหรือมันไม่ดังหรือว่าอะไรเงี้ยแต่ว่าสุดท้ายแล้วถ้าเป็นศิลปินที่เราชื่นชอบอะมาร้องเพลงของเราเนี่ยมันจะมีความรู้สึกโอ้ สุดยอดไปเลยว่ะอะไรเงี้ย มีคนจำภาพได้แหละคือคนก็จำภาพได้ว่าโอเป็นนักแสดงแล้วก็มีผลงานออกมาให้ทุกคนได้เห็นกันเยอะแยะแต่คืออีกฝั่งนึงอะ ใน part การทำเพลงโอบถือว่าโอบใหม่มากเลยนะโอบแบบต้องเริ่มจากศูนย์เลยด้วยซ้ำโอบรู้สึกว่ามันเป็นการทำงานที่ใหม่มากๆสำหรับโอบคือหลายคนน่ะเคยพูดว่าไม่อยากจะให้โอบเป็นนักแสดงที่มาร้องเพลงเฉยๆอยากให้เขา ยอมรับเราในฐานะที่เป็นศิลปิน แล้วเราจะต้องทำให้เขาลืมภาพนักแสดงของเราไปให้ได้มันมีทั้งส่วนถูกแล้วก็ส่วนที่โอบ ไม่ค่อย get คือเราจะมีฐานแฟนคลับแต่เราไม่มีฐานแฟนเพลง ซึ่งทีนี้เนี่ยเราก็รู้สึกว่ามันก็ถูกต้องตรงที่อยากจะให้เขายอมรับเราในฐานะศิลปิน แต่เราไม่จำเป็นจะต้องให้เขาลืมภาพนักแสดงของเราไง คือเรารู้สึกว่าเราเกิดมาจากสิ่งนี้ แล้วทำไมเราจะต้องทิ้งภาพสิ่งเหล่านี้ไปด้วยวะ อยากจะฝากทุกคนนะครับผมกับเพลงต่อให้เธออยู่ไกล Moon to Mars นะครับผมสามารถฟังได้แล้วทุกสตรีมมิ่งทุกแพลตฟอร์มเลยนะครับ แล้วก็ใครที่อยากจะดู เอ็ม วี เนี่ยก็สามารถกดเข้าไปที่ YouTube Channel ของ oabnithi W ได้เลย รับรองว่าทุกคนจะได้เห็นโอบในมุมมองใหม่ๆ แล้วก็ได้เห็นโอบอีกลุคหนึ่งไปเลย อยากจะให้ทุกคนเนี่ยลองเปิดใจก็แล้วกัน ไม่อยากจะบังคับทุกคนว่าไปดูเถอะ แต่ว่าอยากให้ลองเปิดใจถ้าชอบหรือว่ามีประสบการณ์ร่วมไปกับเพลงเพลงนี้เนี่ยก็ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็ส่งต่อให้เพื่อนๆด้วยนะครับ ฝากด้วยครับกับเพลงต่อให้เธออยู่ไกล Moon to Mars ครับผม แล้วก็อย่าลืมติดตามโอบในนิตยสาร ELLE นะครับผมฉบับเดือนกุมภาพันธ์ด้วยนะครับ ต่อให้เธออยู่ไกลเท่าใดระยะทางแค่ไหน Far from moon to Mars เพียงบอกมาฉันพร้อมไปหา